บ่ออกบ่ครับ พี่บอ น้องโซดาเหรอครับ <laughs> นะครับผม ครับปีนี้เป็นปีที่ 4 ของหมอลำเสียงวิหค นก พงศกรครับ ซึ่งปกติแล้วถ้านับเป็นปีนะครับ เฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 ปีกว่านะครับของการตั้งวง แต่ว่าเฮาเจอโควิดไป 2 ฤดูกาลนะครับ ก็เลยบ่สามารถออกไปนะครับทำการแสดงได้หัวหน้าก็เลยบ่ได้นับเป็นฤดูกาลนะครับ เพราะช่วงนั้นเราทำ stream ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ทีนี้เป็นปีที่ 4 นะครับ คิดว่าอุปสรรคต่างๆนะครับ ผมก็คงสิหน่อยลงนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็มีโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องเบิ่งอนาคตไปนำนั่นละนะครับผม ก็ทุกคนที่มาตรงนี้นะครับ ต่างคนต่างมีความฝันนะครับผม มาสู่ชีวิตมาสู่กับงานกับความฝันที่เจ้าของตั้งใจไว้นะครับ เพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตของตัวเองทั้งนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนมองตรงนี้เป็นจุดยืนนะครับผม เพราะว่าถ้าทุกคนมีจุดยืนเป็นของเจ้าของแล้ว หัวหน้าสิบ่ได้ยินคำว่า คนนี้ลาออกย้อนทะเลาะกับผู้นี้ ผู้นี้ลาออกย้อนทะเลาะกับผู้นั้นนะครับ เพราะจุดยืนของเราคือ เรามาเป็นศิลปินนักแสดงของหมอลำเสียงวิหค คันหัวหน้าบ่ด่าหัวหน้าบ่ฮ้าย บ่ได้เฮ็ดผิดบ่ต้องเครียดเด้อนะครับ บ่แม่นด่ากันเองทะเลาะกันเองแล้วลงนะครับ เอาหัวหน้าเอาองค์กรนะครับ เอางานเจ้าของที่เจ้าของฮักนี่เป็นจุดยืน สัวเฮาสิเดินทางข้ามภูเขาข้ามจังหวัดมาหากันอยู่นี่ได้บ่เป็นเรื่องง่ายนะครับผม มิฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีจุดยืนนะครับบัดที่นี่ หลังจากซ้อมเต้นแล้วซ้อมรำแล้วเฮาก็สิสู่เข้าสู่ในรูปแบบของการออกฤดูกาลออกงานนะครับบัดนี้สิ่งที่เฮาต้องพบต้องเจอนะครับบ่ว่าสิเป็น หนาว ฝนร้อน เฮาสิเจอหลายอย่างครับ มันสิบ่คือเฮาอยู่บ้านพักเด้ บ้านพักเฮายังว่า เฮามีห้องนอนมีห้องน้ำนะครับเฮามีหม้องกินข้าวทุกมื้อนะครับ ออกงานก็บ่แม่นว่าบ่มีหม้องกินข้าวนะครับผมหมายถึงว่าเฮาสิได้เจอกับหลายอย่างนะครับ เจอกับคนใหม่ๆเจอกับแฟนคลับใหม่ๆบางมื้ออากาศร้อนๆหน้าร้อนนะครับ สิ่งที่จะกระทบกับทางทุกคนก็คือ จิตใจของเรานะครับ บางคนใจร้อน นะครับ บางคนใจร้อน อากาศร้อน หมู่ยางสวนซื่อๆเขาบ่ยิ้มใส่กับว่าเขาสั่งเจ้าของก็มี นะครับ หมู่ยางผ่าน กระแทกลั่งซื่อๆกับว่าเขาเฮ็ดใส่เจ้าของก็มี นะครับ นี่แหละครับสิ่งเหล่านี้แหละที่เสียให้เฮาอยู่ในวงการได้ยาก นะครับ มิฉะนั้นอยากฝากทุกคนนะครับ บ่ว่าอากาศสีร้อนสีหนาวสีฝนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับผมเอาใจเขามาใส่ใจเฮานะครับแล้วก็มองบวกไปนำบ่แม่นสิคิดลบอย่างเดียวว่า เห็นเขาย่างผ่านบ่ยิ้มใส่ก็ว่าเขาซังเจ้าของ นะครับ แล้วก็มีอะไรนะครับให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ปรึกษาหัวหน้าได้ตลอดนะครับ แล้วก็ หัวหน้าแดนเซอร์ หัวหน้าแผนกต่างๆนะครับมื้อนี้เดี๋ยว พี่ๆสิแนะนำให้รู้จักกันนะครับผม แล้วก็ฝากเรื่อง โซเชียลนะครับกำนันแพ้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับทำเพจนะครับทำเพจเป็นของตัวเองนะครับ ทุกคนคงจะมีเฟซหรือเป็นว่าครับ ใครมีเพจแล้วยกมือหน่อยครับ ยกมือครับ ยกมือ เอาแดนนี่ทำไมไม่ทำเพจอ่ะ ทำยัง ไปตึกสะดุ้งดูก็ดอกคือบ่เฮ็ดเพจ นะครับ ก็ เพจ เป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้คนรู้จักเฮามากขึ้น นะครับ เพจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้น อันผู้ใดขยันอัดคลิปลงนะครับ คนเห็นหลายๆนะครับ คนยิ่งจะรู้จักเรานะครับ แล้วก็เพจก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้นะครับหัวหน้าก็เลยพยายามประชุมบันไดกสิบอกตลอดว่า อยากให้ทุกคนเล่นเพจไปด้วยนะครับ เพราะว่าองค์กรเสียงวิหคเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ให้โอกาสผลักดันนะครับ อาจจะเป็น 60% 70% ในการผลักดันนะครับ แต่ว่าที่เหลือเขาต้องต่อยอดจากของเอา นะครับผม ฝากเรื่องเพจนะครับกับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็การเป็นอยู่ก็คือน้องๆอาจ น้องๆหลายๆคนก็สิเห็นแล้วนะครับ ว่าการเป็นอยู่เขาอยู่แบบใดตอนนี้หัวหน้าก็กำลังพัฒนาบ้านพักนะครับกำลังพัฒนานะครับให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับน้องๆอาจสิว่าเอ๊ะเป็นหยังน้ำคือโหงแท้นะครับ ตอนนี้คือเรารอหลังคาโดมนะครับหลังคาโดมแล้วสร้างหลังคาโดมนี่แหละก็สิเจาะ ท่อระบายน้ำให้เพิ่ม นะครับ แล้วก็ห้องพักต่างๆ ก็กำลัง ทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรองรับน้องๆนะครับผม ในส่วนของอาหารการกินเวลากินน้องๆก็คงสิรู้แล้วเนาะนะครับ เพราะว่าปกติแล้วหัวหน้าสิภาพปฐมนิเทศตั้งแต่วันที่1แต่ว่าเนื่องจากนะครับมีหลายๆอย่างที่บ่ทันพร้อมก็เลยได้เลื่อนออกมานะครับ เป็นวันที่ 5 ก็คือวันนี้นะครับผม แล้วก็ฝากนะครับเรื่องการเป็นอยู่ระหว่างซ้อมนะครับ ต่อไปนี้สิเข้าสู่การซ้อมอย่างเป็นทางการนะครับ อยากให้น้องๆทุกคนนะครับ บอกง่ายๆเด้ออีหลาบักหลาบอกง่ายๆครู่บอกอันใดไก่ตั้งใจฟังอย่ามัวแตะเล่นนะครับเพราะเวลาของเรามันเดินเร็วมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนมาฝึกอยู่นี่นะครับ มาฝึกอยู่นี่ก็เก่งนะครับ เก่งแล้วมันก็สิต่อยอดเฮานะครับผม เพราะว่าอาชีพของเฮานะครับ ค่าแรง มันก็บ่ได้หลายคัก ก็บ่ได้น้อยคัก นะครับ บางคนเฮ็ดเวียกตากแดดแปะตาย มือหนึงก็บ่ได้400-500นะครับ มิฉะนั้นนะครับ อยากให้น้องๆทุกคนต่อยอดเจ้าของนะครับ ยึดมั่นในอาชีพของตัวเองความฝันของตัวเองนะครับ มื้อนี้กะ หัวหน้านกกับบ่ได้เตรียมคำบอกอีหยังมานะครับก็บอกตามความรู้สึกที่อยากบอกกับน้องๆแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ยังไม่พูดนะครับก็สิเอาไว้ให้หัวหน้าอีกหลายๆท่านแล้วก็คุณครูนะคุณหลักผู้ใหญ่หลายๆคนได้เว้านำนะครับสำหรับหัวหน้านกก็ขอ พบปะกับน้องๆซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเราค่อยคุยกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับนี่คือ โอวาทแรกนะครับจากหัวหน้า นกพงศกรนะครับ เชิญหัวหน้าคนต่อไปครับเชิญบอสตั้มครับขอเสียงปรบมือให้กับบอสตั้มหน่อยครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆทางบ้านนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในที่นี้ นะครับผม